พาไปที่เชียงใหม่ที่นั่นสวนสัตว์เชียงใหม่เขาเปิดเมืองเมืองหิมะ
เฮ้ย
ที่หนาวแบบว่าติดลบสิบองศา
โอ้โฮ
เอาไปหนาวให้สะใจถึงไส้ติ่งกันไปเลย
อุ๊ย
ที่นี่ฮะทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ท่านเปิดเผยว่าโครงการเมืองหิมะ Snow Buddy Winter Land เนี่ยนะฮะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แล้วนะมุ่งหวังให้เป็นแลนด์มาร์คของสวนสัตว์เชียงใหม่เลยจุดนี้นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงอากาศที่หนาวเย็นติดลบสิบองศาซึ่งมีการจำลองหิมะเทียมที่ตกมาเหมือนจริงเลยนะ
โอ๊ย
มันจะพ่นฟี่ฟี่ฟู่ฟู่ออกมา
อ๋อเด็กๆช้อบเลยอ่ะ
โอ
ชอบมากสิ
นี่ไง
นี่แล้วได้เล่นสไลด์ด้วย
อืม
เออ
สไลด์ที่ไม่ต้องไปถึงอีสาน
แต่ก็สามารถเล่นได้
ก็แปลว่าไม่ใช่สไลเดอร์แต่เป็นสไลด์เจ้า
ก็อยู่เหนือไงสไลเดอร์แล้วก็พูดทำเล่นไปงั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ยเขาบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆและเยาวชนนะครับ
สไลด์เจ้า
ค่ะ
ได้มาสัมผัสเป็นการจำลองแล้วกันว่าหิมะเป็นลักษณะแบบนี้
อุ้ยนี่ไง สไลด์เจ้า
อ่าพออยู่ที่
มาแบบเบาๆเชียงใหม่
อยู่ที่เจียงใหม่เจ้า
แต่ถ้าอยู่ที่อีสาน
เจ้า จะเป็นสไลเดอร์
อ่าแล้วถ้าทางภาคใต้
สไลด์
<laughs> มันระยองแล้ว
เอามาปนกันอย่าโยนเร็วดิ
เออ
สวิตช์ภาษาไม่ทันแล้วเนี่ย
อ่ะท่านี่ท่านี่ที่นี่ที่นี่ที่เชียงใหม่ติดต่อไปได้ถ้าอยากจะไปนะครับผมบอกนิดเดียวติดต่อเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็บอกว่าไปเนี่ยนะครับจะมีค่าเข้าชมเนี่ยนะฮะประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาทเปิดแปดโมงครึ่งจนถึง
อยากไปทำไงอ่ะ เท่าไหร่ ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาโปรโมชั่นเขามีด้วยนะไป
อ่ะ
อ๋อเหรอ
สอบถามเขาเองละกัน
เออ
อุ้ยชอบมากเลยอ่ะโอ้
ดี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 นะ
ค่ะโอ้ยอากาศจะเย็นอีกกี่วันก็ไม่รู้เนาะ